อ้อยพากินพาเลาะ eat&travel สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนนะจ้า วันนี้น้องอ้อยได้ปลาลิ้นหมาค่ะพี่น้อง แม่นบ่ ปลาลิ้นหมา น้องอ้อยเพิ่งเห็นเด้ เคยเห็นหลายครั้งแต่ว่าจำบ่ได้ค่ะพี่น้อง น้องอ้อยบั้งเอาเกล็ดออก ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย น้องอ้อยจะทอดราดน้ำปลา หลักกะที่ทุกคนรู้ก็คือปลาจาระเม็ดค่ะ เพิ่นมาขายหน้าบ้านค่ะพี่น้อง รถกับข้าวค่ะทุกคน น้องอ้อยล้างให้สะเด็ดน้ำ เอาเข้าตู้เย็นก่อนนะจ๊ะ แล้วน้องอ้อยจะทอดแล้วก็ราดด้วยน้ำปลาค่ะ
ได้เวลาทอดแล้วค่ะทุกคน แล้วค่อยมาราดน้ำปลาด้วย ทอดแบบง่ายๆ สบายๆ บ่ต้องเฮ็ดน้ำปลาเองค่ะพี่น้อง เพราะเรามีน้ำปลาราดสูตรเด็ดอยู่แล้วค่ะ ทอดให้เหลืองทองไปเลยเด้อ กระทะยักษ์ค่ะ
กลับแล้วค่ะทุกคน เหลืองแล้วนะคะ เราจะทอดต่อด้วยปลาลิ้นหมาค่ะพี่น้อง อันนี้ปลาจาระเม็ดค่ะ กลับแล้วค่ะทุกคน ท่ามกลางเสียงนกฮ้องค่ะ นกกลับฮังค่ะ หน้าตาก็คือบ่ค่อยสวยปานใด อ้อยใจร้อนกลับก่อนเวลาค่ะพี่น้อง ว้าว ครั้งแรกซุปเปอร์ผ่านนะคะทุกคน ทอดเสร็จแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ฝนก็สิตกแล้ว น้ำอ้อยก็จะราดน้ำปลาเลยนะคะเพื่อนๆ มาเลยค่ะทุกคน ว้าว หอมๆ ค่ะ ต่อไปเป็นปลาลิ้นหมาค่ะพี่น้อง ครั้งแรกของน้ำอ้อยอีกแล้วเด้อ แต่ปลาจาระเม็ดอร่อยค่ะ เพราะเรามีน้ำปลาอร่อย ทอดให้เหลืองทองไปเลยค่ะทุกคน แล้วเราค่อยกลับเด้อ
หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง แบบเป็นตาย่าน
ปลาลิ้นหมาแล้วล่ะเด้อพี่น้อง ราดน้ำปลาสิคะ จะรออะไรคะทุกคน หอมมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูปลาทอดค่ะพี่น้อง